สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งมากับ Toyota Wish ครับผม สตาร์ทรถครับ เมื่อสตาร์ทรถนะครับ ตัว Daylight ทำงานทันทีนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดความสว่างครับ ด้วยชุด Projector Bi-LED ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Phoenix LASER PRO-MAX นะครับผม ตัวนี้เป็น หกสิบห้า วัตต์เลยนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่ครับ ก็ติดเป็นวงแหวน Bm Style นะครับ ขอทางครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ turn running นะครับ ไฟเลี้ยววิ่งสวยๆเลยนะครับ ปีขอทางครับ เปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำครับโปรเจคเตอร์ทำงานทันทีนะครับ อันนี้ครับลูกค้าได้อัปเกรดความสว่างเป็นโปรเจคเตอร์ช่องไฟสูงด้วยนะครับ เพิ่มความสว่างไปอีกขั้นนะครับ ไฟสูงครับ อ่าเวลาเปิดไฟสูงมาติดเป็นสองลูกอย่างนี้นะครับ ข้างละสองลูกเป็นทั้งหมดสี่ลูกครับ แสงสวยๆนะครับ ต่ำครับ เปิดตัดหมอกครับ ทางนี้ครับลูกค้าได้อัปเกรดหลอดไฟ แอล อี ดี ตัดหมอกด้วยนะครับ เพิ่มความสว่างมีขั้นหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมแสงครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งไว้นะครับ หลอดคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐาน ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเฟซบุ๊ก BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ